เมื่อ6สุดยอดนักล่าฝันต้องฝ่าฟันสู่หนึ่งจุดหมายเดียวกัน คำสารภาพจากเหล่านักล่าและมิติมหัศจรรย์ของความฝันจะถูกเปิดเผย ภาพยนตร์คอนเสิร์ตดิจิทัล3มิติครั้งแรกของคนไทย ล่าฝ่าฝัน Confession of the Winners เร็วๆนี้ณโรงภาพยนตร์ดิจิทัล3มิติในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศ
โอ้
สนับสนุนโดย
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับวันนั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนัททิวใบงามกับ Zani ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นั่งมันอยู่บ้านเลยนะ
สวัสดีครับ เหมือนอยู่บ้าน
เตือนไม่ทัน
ฮะ
เลย
ลง
<laughs>
เอาลง
เดี๋ยวคุมก่อนนะคุมก่อน
ลืมเตือน
ครับเอาต้องคุมก่อนนะเดี๋ยวตาแจ็คส่องอีกใช่ไหม
คุมก่อน เออใช่
ไม่แต่ไม่มีทางได้เห็นหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ได้ใส่
ว้าย บ้าไม่มีทางได้เห็นหรอก
แรง ครับ
เพราะไม่มี
เออ
มีสิ
อ๋อมีเหรอ
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้นัททิวนะฮะกับ Zani ทักทายคุณผู้ชมชาวสยามเด็กเล่นกันก่อนดีกว่า
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมนัททิวครับผม
สวัสดีค่ะ
จบก็ให้ทักทายเฉย
สวยอ่ะ สวยอ่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราได้ชม teaser ไปแล้วเป็น teaser การแบบว่าเปิดตัวยิ่งใหญ่มากๆเลยกับครั้งแรกด้วยเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ครั้งนี้นี่คือผ่านไปแล้วคอนเสิร์ตที่เราเล่นไปในรอบที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มาทำเป็นภาพยนตร์
ครับ ครับ
ถูกต้อง
รู้สึกยังไงบ้างที่มาอยู่ดีคอนเสิร์ตการมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วเป็นดิจิตอล 3มิติด้วย
ครับผม ครับผม
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ใช่
อ่า
ตื่นเต้นว่าคือธรรมดาเราเล่นคอนเสิร์ตก็คือจบไปกับคอนเสิร์ตนั่นแหละมีก็VCD
ครับ
ครับ
หลังจากนั้น
อืม
ผม
อะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้นี่มีเป็นภาพยนตร์และยังเป็นภาพยนตร์3มิติด้วย
อ๋อ
คือเป็น แล้วก็ความตื่นเต้นนี่คือตั้งแต่กระบวนการทำงานแล้วอะเราเจอทีมงานเกาหลีที่เขามาแบบเอากล้องมาประกอบเยอะๆไอ้กล้องสามมิติอะ
ใช่
ครับ
มาประกอบเยอะๆกระบวนการทำงานก็
คือกล้องมันจะไม่ใช่เหมือนปกติแบบนี้
ไม่ใช่ครับเป็น
จะมีกล้องที่แบบเยอะๆออกมาอีก
กล้องยังไม่เหมือนปกติ
ใช่ครับ
เป็นกล้องไง
แบบนี้เพราะตากล้องจะยืนถ่ายแบบนี้
อ่า
ไม่ใช่
เพื่อให้เห็นความ
โอ้
เป็นสามมิติมากขึ้นคือยืนถ่าย
คือก้นนี่จะเข้าหน้าซานี้อยู่แล้วครับ
น่าจะเข้าแล้วล่ะ
ครับผม
ยากขึ้นไง
ครับผม
ไม่แต่ว่าคือหมายถึงว่าคราวนี้เนี่ยความพิเศษคือว่าจะใช้ทีมงานที่เป็น
เดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ย
อะไรฮะ
นี่อะไร
คุณเห็นเป็นสนามราชมังคลาหรือไงนะครับผมนี่หัวคนครับ
นี่หัว นี่หัว นี่หัวหรืออะไร
นี่หัวเหรอ
หัวคนนี่หัวครับไม่ใช่สนามราชมังคลาแน่นอนนะอาจจะเหมือนหงอนไก่นิดนึงนะครับผม
นี่หัวแล้วนะ เออ
นี่เพิ่มความสูงได้เยอะแล้วนะ
โอ้
โอ้ยตอนนี้
คุณผู้ชมครับ
เอาไป5 กะโหลก
เวลาคนสนิทกันเขาพูดเล่นกันหนีได้นะครับผม นี่
โอเคงั้นเรามาถามชื่อเต็มๆของงานนี้ดีกว่าขออีกหนึ่งรอบแบบเต็มๆครับ
เอาละ
ก่อนมาเลยอ่ะ
งานหมายถึงภาพยนตร์เหรอคะ
ใช่แล้วครับ
ไม่เอาตั้งแต่ชื่อคอนเสิร์ตเลย
ภาพยนตร์
อ่ะ
ชื่อคอนเสิร์ตเชิญนัดค่ะ
อย่าไม่เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
คอนเสิร์ต เอาคอนเสิร์ตก่อนตอนเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยชื่อ
ไม่แย่งกันเลยนะ
Victory of the Winner แต่พอเป็นหนังปุ๊บ
ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องล่าฝ่าฝัน Confession of the Winner ค่ะ
อ๋อมีการแบ่ง
เออ
part กันมาเรียบร้อยแล้ว
แบ่ง part
แบ่งแล้ว
ไม่ต้องแย่งกัน
ใช่
มันผสมลงไม่ได้
นะครับผม
เดี๋ยวอย่างนี้ถามย้อนกลับไปถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตก่อนแล้วกันเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าต้องมีการบันทึกภาพด้วยเพื่อที่จะมาทำเป็นภาพยนตร์ในครั้งนี้
ครับ ภาพยนตร์ ครับ
มีการเตรียมตัวพิเศษมากกว่าคอนเสิร์ตอื่นๆไหมที่เคยผ่านมาเช่นจะต้องรู้มุมกล้องจะต้อง
ใช่
act ท่านี้เพื่อให้ภาพมันออกไปอย่างนี้มีไหมมีการเตรียมขนาดนั้นไหม
มีเยอะค่ะมีเยอะเพราะว่า อย่างไอตอนคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ยากหรอกเพราะว่าเขาก็จะเหมือน brief มาให้แค่ว่าคุณเล่นตามปกติไปเล่นเต็มที่ไปแต่ว่าถ้าเกิดมีมุมไหนที่แบบว่าคุณเจอกล้อง สัมผัสกล้องมองกล้องนิดนึงเพื่อให้แบบเหมือนกับว่าคนมาดูเราเนี่ยดูในภาพยนตร์เนี่ยจะได้รู้สึกว่ามาดูเราแบบว่า
เหมือนเราร้องให้เขาฟัง
เราสื่อให้เขาได้แต่ว่าไอ้ที่ยากจริงๆเนี่ยคือเป็นลายเส้นเรื่องของหนัง ตั้งแต่ teaser อันแรกแล้วที่แบบว่าทุกคนจะต้องแบบว่าเหมือนยืนให้ตรงจุดกระดาษปลิวอย่างนัททิวกระดาษปลิว
ครับ
ที่โยนเห็นที่เห็นนะโยนกระดาษ
ต้องปลิวแบบสวยๆ ซานี้ก็ต้องทะลุกำแพงจริงอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราเห็นในภาพ
ไม่เพราะผมเชื่อว่านี่คือประสบการณ์ใหม่ของคนเป็นศิลปินที่เรียก
ใช่
ใช่
ว่างานภาพยนตร์เนี่ยเราก็ยังไม่เคยแบบไปชิมลางเต็มที่
คือเอาเป็นว่า
ใช่ใช่
แต่ครั้งนี้
หนัง ครับ
พอถ่ายปั๊บเป็นสามมิติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
เออ
blocking สำคัญกระดาษจะปลิวยังไงอะไรใครต้องรู้อ่ะคิดไว้ในหัวเพราะบางทีไม่มีกระดาษจริงไง
อืม
แล้วก็ต้องคิดไว้ในหัวนี่ที่ผมเคยทำมาที่อิตาลี
โอ
นะครับเรื่องของหนัง
้
ตอนแรกก็คิดว่าจะเข้าเรื่องดีๆ
<laughs> เอ้ยไม่แต่จริงถูกป่ะมันจะต้องมีการแบบ
ใช่ใช่มันต้องมี
คิดเห็นภาพไว้ว่าเวลาของจริงมันจะเป็น
ถูกต้อง
มันต้องยากกว่า
ยังไง
ใช่
ปกติอย่างแน่นอน
คืออยากให้เพื่อนๆน้องๆฟังแล้วก็ ตื่นเต้นไปกับงานในครั้งนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นมิติใหม่จริงๆครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทั้งหมดเลย
ใช่ ฮะ
เราในฐานะที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกับ True Fantasia เนี่ยเราก็ตื่นเต้นไปด้วยที่จะมีงานดีๆแบบนี้
ใช่ นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกๆคนก็ตื่นเต้นไปด้วยที่จะได้ไปชมนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเราขอถามย้อนกลับไปในเรื่องของความเป็นมาดีกว่าว่า
ก็เลยอยากให้ฟังรายละเอียดแบบนี้ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง เออ
มีความเป็นมายังไงทำไมอยู่ดีเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมากับคอนเสิร์ตแล้วก็กลายเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตสามมิติแบบดิจิตอล
อืม เออเออ เออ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 
อืม
ต้องบอกว่าเกือบจะไม่มีความเป็นสามมิติแล้วนะ
ใช่
อืม
ตอนแรกโปรเจกต์ The Winners เนี่ยแบบทำขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกเราก็คิดธรรมดาก่อน
อืม
อืมอืม
มีเพลงมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับเป็นแบบวางไว้เหมือนโปรเจกต์เพลงทั่วไป
อืมอืม อืมอืม
แต่ปรากฏว่าด้วยต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ไปเห็น
อืม
แบบว่าสามมิติเนี่ยที่เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีครับ
อืมอืม
ที่เกาหลีเนี่ยมีทำคอนเสิร์ต Big Bang เป็นสามมิติ
อ่
อ
แล้
ืม
า
วทางผู้ใหญ่ของเราเนี่ยได้ไปเห็น
ครับ
เออ
แล้วก็เลยแบบปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยคอนเราเนี่ยรวม
เราน่าจะทำ
อืม
Winner ทั้งทีอ่ะน่าจะเอาเทคโนโลยีตรงนี้มาใช้
อืม
ใช่
โอ้โห
แล้วมันเหมือนว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคน
ใช่
ครับผม
ที่ไม่ค่อยได้ดูศิลปิน AF นะ
ครับ
ครับ
แล้วก็แบบมีโอกาสได้ไปดูภาพยนตร์ซึ่งมันเป็นภาพยนตร์แบบของไทยเรื่องแรกที่มันเป็น 3D อย่างเงี้ย
ใช่
เออ
หนูว่าคนไทยหลายคนนะน่าจะมีทางเลือกที่แบบว่าเฮ้ยลองดูหนังคนไทยไหม
เออ
ลองดูสามมิติคนไทยไหมดูว่าจะทำโอเคไหมอะไร
อืม
อ่าใช่ใช่ครับ
เงี้ยเนี่ยมันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะ
เออ อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องแรกของประเทศไทยด้วย
เออ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่อ้าวหนังไทยเคยมีสามมิติเปล่า
ใช่ดูเรื่องอะไรพี่ดูเรื่องสามมิติเรื่องอะไรมา
เออ
ล่าสุดพี่ดูอินทรีแดง
อ๋อ
และอินทรีแดงตอนที่ถูกมีฟันเลือดสาดอ่ะพี่รู้สึกมีน้ำกระเด็นใส่หน้าพี่ด้วย
อ่าฮะ
มันคือน้ำอะไร
โอ้ยนั่น 4D แล้วครับพี่
น่าจะเป็นน้ำลายคนข้างๆที่จามออกมานะครับกระเด็
อ่า
ถ้ามีน้ำเข้าหน้านี่คือ
นพี่ก็นึกว่า
4D แล้วครับพี่
อ๋อเหรอเหรอ
4D แล้ว
ครับ
เหรอเหรออ๋ออ๋อ
อันนี้เรียก 4D
ใช่
อ๋ออันนี้สามมิติคือรู้สึกได้จริง
นะ เออ
ถ้าแต่
อ่า
และนี่คือเรื่องแรกของคนไทย
ใช่เรื่องแรกของ
ใช
ใช่
ไทย
เออเอ่อเออเออ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นในรูปแบบของคอนเสิร์ตด้วย
อืมอืมอืม
ใช่
นะครับก็ถือบอกว่าแตกต่างมากแต่ว่าเรายังนึกภาพไม่ออกคุณผู้ชมผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ารูปแบบมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนการที่เราเข้าไปชมปุ๊บมันจะมีเรื่องราวเหมือนภาพยนตร์จริงๆไหม
อืม ครับ
อืม
อืม
หรือว่ามีเป็น